โอ้โห วิวสวยมากครับวิว360องศาจริงๆนะดูดิ โอ้โหสุดยอดนี่ น้ำตก หนึ่งสายแล้วก็สองสายตรงนั้น โอ้ ทุกคนตอนนี้นาลีวันพาเราไปที่ Two's เติมเอด้วยนะครับ Day Cafe เป็นคาเฟ่ที่อยู่บนเขานะครับในหุบเขาแล้วก็อยู่จังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับมาตามรีวิวนะครับก็ตอนนี้ใกล้ถึงแล้วบรรยากาศที่เราขับรถผ่านมาคือเต็มไปด้วยภูเขานะครับจังหวัด นครศรีธรรมราชเต็มไปด้วยภูเขาแล้วก็ธรรมชาติต้นไม้คือดีมากครับผมเดี๋ยวเราจะไปดูข้างบนกันนะครับว่ามันจะเป็นยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับถ้าใครชอบคลิปนี้กดกระดิ่งไว้เลยนะครับเดี๋ยวนาลีวันจะพาไปต่อครับถ้าไม่กดกระดิ่งนาลีวันไม่พาไปครับผม ฝากด้วยนะครับ เราเจอกันข้างบนนะครับ ไปละ
ตามมา
คาเฟ่ตัวแม่มาแล้วครับขึ้นเขาลงห้วยไม่หวั่นครับ <laughs> ไป ขอได้มาครับ Tuesday Cafe สามารถมาได้2ทางนะครับก็คือทางนี้นะครับที่ทางเดินขึ้นมาหรือเราจะจอดรถแล้วก็รอขึ้นรถของทาง Today Cafe ได้ตรงนู้นนะครับผมก็รอขึ้นตรงนั้นได้แต่เรา เลือกวิธีเดินครับทุกที่โอ้โห อ้วนสวยมากวิวข้างหน้าคือสวยมากครับทุกคน ว้าว โอ้ ว้าว ยอด เป็นไงล่ะ ไม่รีบไม่รีบ เหนื่อยก็เบรก เป็นไงบ้างนาริวัน
เหนื่อยดี
สุดยอดครับ อ้วนเร็วๆ2 นิ้ว สุดยอด โอ้ เร็วๆฝนตก ย้ำกันอีกที นี่คือ Two's Day Cafe ครับ ร้านกาแฟแบบชิคๆวิวสวยๆ ตรงนี้บริการอาหารและเครื่องดื่มนะครับ เปิดตั้งแต่ 6 โมงเช้าจนถึง 18.00 เลยนะครับ ถ้าเป็นวันเสาร์อาทิตย์หรือวันหยุดนักขัตฤกษ์ปิด 2 ทุ่มนะครับ การเดินทางขึ้นมาตรงนี้นะครับ ค่อนข้างชันสำหรับบันไดที่ใครสนใจจะเดินขึ้นมาต้องเช็คร่างกายนิดนึงนะครับผม ส่วนใครที่เดินไม่ไหวรอขึ้นรถของทางคาเฟ่ได้เลยนะครับ ค่าบริการ 20 บาทเอง ใครสนใจก็แวะมานะครับ วิวสวยมาก นี่คือหลักล้านในการบริการที่ประทับใจครับ Two's Day Cafe โปรดติดตามและก็มาเยี่ยมชมได้เลยนะครับ ทุกคนตอนนี้เราอยู่ที่ Two Day Cafe Two ที่เติม S นะครับ แล้วก็ Day Cafe นะครับ อยู่ ลานสกา จังหวัดนครศรีธรรมราช วิวสวยมากครับ วิว 360 องศาจริง ๆ นะ ดูดิ โอ้โห สุดยอด นี่คือฝนตกเสร็จแล้วนะ ก็จะมีเมฆลงมาแล้ว สวยมากบรรยากาศครับผม มีทั้งอาหารและเครื่องดื่มให้บริการนะครับ ห้องน้ำดีมาก วิวสวยมาก ใครสนใจมาสามารถมาได้ที่นี่นะครับ ปักหมุด ให้มาได้เลยนะครับ ปักหมุดพามาเที่ยวนะครับ ผมจะได้มาดูว่าบรรยากาศตรงนี้มันสวยขนาดไหน นี่นะครับ นี่คือชื่อเขา <laughs> ที่เราพูดผิดพูดถูกประมาณสัก10 รอบได้นะครับ ผมตัวนี้ก็อยากให้ทุกคนมานะครับ ผมสามารถขึ้นลงได้2ทางก็คือจะรอรถให้มาส่งข้างบนก็ได้ หรือจะเดินขึ้นมาก็ได้นะครับ เดี๋ยวผมอินเสิร์ตรูปให้ดูแล้วกันนะ เดี๋ยวไปเจอกันคลิปหน้าว่าเราจะไปไหนกันต่อไปกลับบ้าน พร้อมกลับบ้านยังไปเดินลง เราจะไม่ใช้รถนะครับ เราจะใช้บริการเท้า เดินขึ้นและเดินลง นี่เป็นพนักงานขนสัมภาระนะครับ จะมีทั้งกระเป๋า 3 ใบละ Today is the perfect day to be happy โอเค นี่คือคอนเซ็ปต์เขานะไป ทางเดินค่อนข้างชันนะอ้วน รบกวนจับ ราวบันไดด้วย โอ้ยมีผีเสื้อด้วย สวยงาม คอนเซ็ปต์เขาดีนะ มีเขาเอาไอ้กรงนกมาทำหลอดไฟอ่ะ
นี่ถ้ากลางคืนน่าจะสวย
มาเร็วลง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  อันนี้น้ำดื่มอะไรครับ
วิตามินซีครับผม
สดชื่นครับ
ขวามือเรานี่เนาะจะเป็นน่าจะเป็น เขาเรียกอะไรนะมะม่วงแขก
ไหน
แกะดำหรือเปล่า
มะละกอ
เออมะละกอ
มะละกอแขกดำ
แขกดำหรือว่าแกะดำไม่ใช่เหรอ
มั่ว ไอ้ใช่ไอ้บ้า
แขกดำหน้าตาเป็นแบบนี้
แล้วก็ทุเรียนที่เขา Go Jack และนารีวันขอขอบคุณสำหรับการรับชมนะครับ